สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บแซ่บไม่แซ่บดูจากสีปากนะคะ วันนี้เรามากินเมนูเส้นค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแต่เป็นเส้นมาม่านะคะทุกคน อืม ลูกชิ้นยั่วๆไปเลยจ้า ผักล้นๆจ้า แล้วก็กินแกล้มหนังไก่กรอบนะคะ อืม กลิ่นนี่หอมมากทุกคน แต่อากาศร้อนมาก <laughs> ร้อนๆกินแบบร้อนๆก็แบบ เส้นมาม่านะคะ อยากกินเส้นมาม่า เหนียวนุ่ม อร่อยมาก นี่ค่ะ มาเช้าวันละหนึ่งแก้วนะคะ สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เล็กดื่มทุกวันวันละหนึ่งแก้วนะทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ คู่กับนี่เลยค่ะ หนังไก่กรอบนะคะ ของคุณนันเดอะกรอบนะคะ นี่กรอบ อืม อืม คำโตๆไปเลยค่ะ ลูกชิ้นหมู จะยั่วล้นๆ ไม่ใส่เลือดนะทุกคน อร่อยดี พริกสดค่ะ บางคนจะกินกับกะปิ พริกจี่แล้วก็กะปิ คำตาสวดเลยทุกคน มาม่าหนุนน้ำตกไข่เลือดด้วยนะคะ อร่อย นัวมาก